สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้รีวิวเปลี่ยนแบต เค ยี่สิบ Pro นะคะ อันนี้ลูกค้าต่างจังหวัดส่งมาเป็นแบตนะคะ อันนี้เป็นแบตตัวเก่านะคะ
เอาละครับแป๊บนึงนะครับ
นี่ แบตเตอรี่มันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ ตามปกติเนี่ยแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ แต่เนี้ยมัน
ตัวเครื่องเปิดติดแล้วนะครับ
แบตมันบวมนะคะ
แต่ว่าแบตมันมี ห้าเปอร์เซ็นต์
บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลยนะคะ
เดี๋ยวจะเอากลับไปชาร์จข้างในนะครับ
นี่นะคะ พอแบตเตอรี่บวมเนี่ย มันก็จะทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ
แล้วก็
ฝาหลังตัวนี้นะคะ
ซ่อม
อ้าออกมาเลยนะคะ
จอนเก่านะครับจอนเก่า
อืม
จะใส่ไว้ในถุงเลยครับ
พอแบตบวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วยเช่นแบตหมดเร็ว
ทิ้งไว้เลยนะครับ
หรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ
ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร
หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ
ซ่อมครับเก็บไว้ นะครับใส่ชาร์จให้ครับ
อ่ะ ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ แบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยจะอยู่ด้านหลังเครื่องนะคะ จะอยู่ในตัวเครื่อง อ่า อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่ตัวเก่านะคะ นี่ สภาพมันก็จะบวมๆ มีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ นี่นะคะ
อันนี้ใส่ชาร์จนะครับ
นี่นะคะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสามารถใส่ฝาหลังได้ติดฝาหลังได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ นี่นะคะ อ่า โอเค ทีนี้เดี๋ยวเช็คเครื่องต่อเลยนะคะ อ่า อันนี้สัมผัสนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยม หน้าจอสัมผัสได้นะคะ นี่นะคะ อ่า ต่อไป ชาร์จไฟนะคะ อันนี้ชาร์จไฟเข้านะคะ หนึ่งจุดหก แล้วก็สัญญาณซิมขึ้นสี่ขีดนะคะ สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นสี่ขีดนะคะ นี่ แล้วก็บลูทูธไปใช้งานได้นะคะ นี่ ตอนนี้ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ โอเค ต่อไปปุ่มล็อกนะคะ ปุ่มล็อก กดได้นะคะ ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มลดเสียงกดได้นะคะ เพิ่มเสียงได้ ลดเสียงได้ ตัวเครื่องสั่นทำงานนะคะ ต่อไปสแกนนิ้วสแกนหน้านะคะ สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ แล้วก็ต่อไปสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าได้นะคะ แล้วก็กล้องหน้ากล้องหลังนะคะ อันนี้จะเป็นกล้องหลังนะคะ แล้วก็กล้องหน้า นี่นะคะกล้องหน้า แล้วก็จะเข้าไปเช็ควิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังให้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าลูกค้าใส่รหัสเอาไว้นะคะ แฟลช แฟลชใช้งานได้นะคะ แล้วก็ บันทึกเสียงนะคะ เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค ได้ยินไหมฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็คเช็คบันทึกเสียงฮัลโหลเช็คเช็ค บันทึกเสียงใช้งานได้ ต่อไปเช็คลำโพงบนเซ็นเซอร์ลำโพงล่างนะคะ ลำโพงบนเสียงออกนะคะ เซ็นเซอร์ตอนโทรทำงานนะคะ แล้วก็ลำโพงล่างนะคะ
กรมการจัดหางาน กดสอง กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กดสาม กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กดสี่ สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน กดห้า ฟังข้อความซ้ำ กดเครื่องหมายดอกจัน
เรียบร้อยค่ะ